จ๊เอ๋พี่น้อง สบายดีกันบ่จ้าพี่น้องสุขุสุคนที่มากินนั่นอีหยังก่อนก๋วยเตี๋ยวจ้ามาข่อยหัวก็เฮ็ดแล้วใหม่ๆหันบ่เต็มถ้วยนี่ก๋วยเตี๋ยวอันกระดูกหมูกับลูกชิ้นไหมจ้า เนี่ย ก็เฮ็ดแล้วใหม่ๆ อันได้ยังกินพวกเจ้าได้ยังกินเที่ยงข้าวเที่ยงข่อยได้นี่ข้าวเที่ยงข่อยเวลาขวบเก้าหรือบ่ายสอง บ่ายสองเดี๋ยวน้อยก็จักน้อยละครั้งก็ดัง สุดยอดพี่น้อง ผักใส่พี่น้องเอ้ยใส่ไปโหลดผัก บ่เต็มถ้วยเลยพี่น้องนิดหลาย ใส่ไปเลยใส่ไปเลย ใส่มันหมดจะเพียงละผักนี่ มันสิเหลือมันสิไหมันสิพอกระเทินมันว่าพี่น้อง มึงข่อยมักโลภบ่อย่าด่าข่อยเด้อจ้าเด้อข่อยกินจังซี่ล่ะข่อยกินสุกหมกกินอุบาท มากินน้ำข่อย มากินน้ำข่อยเอาไปไกลๆไปนี่ถ้วยเปล่า ไว้พี่ก่อนบัดนี้ สุดยอดสุดยอด เสร็จโต๊ะก่อนจะข้าวก่อน เสร็จแล้วเสร็จอีกโต๊ะข่อยก็ได้ พุ่นน่ะพี่น้อง มากินน้ำข่อยกินได้10คนพุ่นเด้นี่แต่ข่อยกินผู้เดียวเพราะหยังวะขี้ตีข่อยมันหลายพุงข่อยมันใหญ่ สุดยอดสุดยอด ข่อยบ่ใส่พริกเด้พี่น้องเพราะว่าอันเครื่องปรุงน้ำส้มข่อยก็ มีพริกแล้วไง เพราะว่ากินเผ็ดบ่ค่อยได้โอ้ยไปเมืองไทยกินเผ็ดแสบท้องพี่น้องเอ้ย มันบอกให้เพิ่นเฮ็ดให้บ่เผ็ดมันก็เผ็ดอยู่คือเก่าพี่น้อง มันก็แซ่บ เผ็ดก็แซ่บบ่เผ็ดก็แซ่บคือเก่านั่นบ่ อู้พี่น้องเอ้ยพวกเจ้าสะอ่อนบ่ก็สะอ่อนเจ้าของแท้โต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 อีพ่ออีแม่ มาเด้อพี่น้องป้องปลายสุขุสุคนอีพ่ออีแม่สุขุสุคนญาติสีพี่น้องให้มากินน้ำข่อยพี่บ่ สุดยอดสุดยอด แซ่บ แซ่บแท้ เอาน้ำส้มใส่จักหน่อย มันส้มไปเลยขอใส่น้ำส้ม2ช้อนเอาได้พี่น้อง ใส่น้ำส้มแล้ว2ช้อน ช้อนมาใส่ช้อนมาใส่ เดี๋ยวขอเอาช้อนนะเอาถอยนะ พวกเจ้าก็บ่ถอยคอย คอยเปิดอันนี้บ่ได้นี่ โอ้ยมันเป็นเคียงทางข่อยพวกเจ้าก็ได้ มาแล้วมาแล้วน้ำส้มข่อย มันเป็นพริกมันเป็นพริกบดนะเป็นพริกบด เป็นพริกบดบัดนี้เขาเอาน้ำส้มมาเทใส่ไงจ้ะน้ำส้มสายชูบ้านเฮาน่ะมาเทใส่ ก็มันก็เป็นน้ำส้มเป็นน้ำส้มมีแบบพริก วะ ใส่จากน้อยบ่ใส่หลายใส่หลายมันสิส้มโพด ใส่พอดีพองาม โอ้ยพี่น้องเอ้ยสุดยอดสุดยอด คนอีกก่อน อันนี้ข่อยก็แตกไปแล้วอันหยังก็ล่ะกระดูกหมูแม่จ้าข่อยต้มเปียหลายเนาะ ไม่ได้กินเลยสีดปากสีดคอแล้วพี่น้อง ลูกชิ้นลูกชิ้น ลูกชิ้น มีหอดไก่ตีนไก่โอ้แม่นตีนไก่อิหยังก็ละอัน ตอนไก่จ้าเว้าผิด บ่ได้ซื้อตีนไก่มานี่บ่ได้กิน สิเฮ็ดอันก๋วยเตี๋ยวตีนไก่กินจากมืออยู่จ้าเดี๋ยวก่อน แซ่บแท้ บ่ล่ะพี่น้องพวกเจ้าเบิ่งดู เบิ่งซอยข่อยนะพี่น้องว่า เส้นก๋วยเตี๋ยวข่อยเส้นงามเส้นงามคือข่อยเด้อพี่น้องเส้นงามเส้นนุ่มเส้น เลิศสะแมนแตน ให้ข่อยบอกว่าคักซะเถาะ ว่าแล้วก็เข้าปากเลยบัดนี้ แซ่บ แซ่บพี่น้อง ให้กินคือข่อยเด้อ ข่อยมีสูตรน้ำก๋วยเตี๋ยวให้แล้วเด้อพวกเจ้าไปเปิดเบิ่งโลด คลิปเก่าข่อยสูตรน้ำก๋วยเตี๋ยวข่อยแซ่บ สุดยอดเลย น้ำก๊อกข่อยมันปิดบ่ค่อยสนิท นี่ อีหลานก็ไปโรงเรียน อีหลานเขาก็ตื่น บ่ายสองตื่นประมาณบ่ายโมงครึ่งมึงอาบน้ำแล้วดอกพอมันสิพาไปหาหมอฟัน อันมื้อนี้มันพูดว่าไปโรงเรียนเพราะหยังบ่ครูเพิ่นไปงานศพไงเพราะว่าครูที่โรงเรียนอีหลาเสียเป็นโรคหัวใจวายไงเฒ่าประมาณ เท่าไหร่50กว่านี่ละมั้ง เป็นหัวใจวายเสีย วันนี้พวกครูก็เลยไปงานศพกันวันนี้มื้อนี้มันเป็นวันพุธอีหลาเรียนครึ่งมื้อวันนี้ครูไปงานศพมันเช้ากลับมากับช่วงเที่ยงๆบ่ายๆบัดนี้ เขาก็เลยปิดบ่ให้เด็กน้อยไปโรงเรียนเลยปิดโรงเรียนก็เลยปิดมื้อนี้บัดนี้พี่พอดีพ่อเพิ่นก็เลยเฮ็ดอัน คอนแทคอันอิหยังก็ละอัน โอ้ยพอไปนึกบ้านเฮาบ่ออกอัน เฮ็ดอัน นั่นล่ะไปหาหมอแม่พามาไปยัง เอาจานมาใส่นี่ก็คนนี้ได้จานก่อน ขอขี้ลืมพี่น้อง มันดีใจตั้งแต่งานปะ พ่อใหญ่บอกข่อยบ้าน ข่อยกินอิ่มแล้วไปพาหมาไปย่าง ไปกับไปเท่าดอก เฮ็ดวิดีโอกิน นัดหมออุ้ยก็สินึกออกเนาะพี่น้องเนาะ พี่นายก็โทรไปนัดหมอ นัดหมอมื้อนี้ก็เลยไปจะไปหาหมอว่าช่วงบ่าย 3 โมง มา 3 โมงตอนนี้ก็สิบ่าย 2เนาะ นัดหมอฟันทุก6 เดือนสิพากันไปตรวจฟันนะจ๊ะ ทุก6 เดือน พากันไปตรวจฟันไปขูดหินปูนไหมจ๊ะทุก6 เดือนเลยเด้ขูดหินปูน บ่แม่นว่าทุก6 เดือนที่ขูดหินปูนบ่แม่นเด้อ ไปตรวจทุก6 เดือน แล้วก็คันหินปูนมันมีหลาย หมอมันก็สิ ขูดให้ไงคันอันไหนมันมีปัญหาเขาก็สิอุดให้นะเขาแต่งดีดีเลยหมอเขาดูแลเขาดีนะ เพราะว่าเฮ็ดประกันไงจ้ะเฮ็ดประกันหมด เขาไปตรวจให้ไปอีหยังให้ เว้าบ่ถูกเนาะจักสิว่าจังไดคิดเอาโลดพวกเจ้าแล้วให้แต่ข่อยบอกหลายข่อยก็บอกบ่ถูกบ่ล่ะ อยากเนาะ แซ่บพูดแซ่บพู กินยำไหนกับข้างนะโอ้ลิปสติกติด อีกแล้ว มันบ่าย 2 โมงเหรอ ไปบ่ตัวพวกเจ้าดอกไปตัวว่าเป็น มันเข้าเที่ยงกว่าช่วงนี้แหละช่วงบ่าย 2บ่าย 2 ครึ่ง อากาศดี เมื่อเช้าฝนตกมาหนึ่ง ว่าซักผ้าพระท่านแล้วอยู่ม้วนก้อนก็ซักผ้าได้โอ้มันเต็มกระมังบ่ เต็มกระมังอ่างอาบน้ำก่อนไหม มันนี่ มันแห้งเร็วเพราะมันแดดดีทั้งแดดทั้งลมไงวัน ม้วนก้อนเนี่ยว่าผิดม้วนก้อน วันนี้ มื้อนี้ว่าสิซักอีก ฝนตกน้อยหนึ่งมื้อเช้าก็เลยบ่ซัก เลยบ่ซัก กองผ้าเขากองถ่วมหัวพี่น้องเขาก็ท่านจะรีดอยู่ ซัก วันนี้อันมีอีกสิซักอีกเต็มตะกร้าเต็มตะกร้าเลย มื้ออื่นจังสิซัก ซักแล้วค่อยรีดพร้อมกันกองผ้าข่อยนี่โอ้กองถ่วมหัวพวกเจ้าอยากเบิ่งบ่ก็สิให้เบิ่งอยู่ในห้องกันห้องสแปร์รูมแม่ห้องนอนห้องรับแขกไหมจ๊ะ เอาไว้เทิงเตียงนอนแม่เต็มโอ้ก็สิยามใดบุก็สิรีดแล้วมันหลายคัก แซ่บบ่เจ้า แซ่บคักพี่น้อง พี่น้อง เส้นก๋วยเตี๋ยวเห็นปะ เส้นมันบ่อืดบ่ขาดเลยพี่น้องเส้นมันนิ่ม เส้นเล็กไหมก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็กไหมจ๊ะ ก๋วยเตี๋ยวเส้นใหญ่คือกันก๋วยเตี๋ยวเส้นใหญ่กับจังซี่ล่ะจ้ะบ่ขาดบ่เละ แม่นเฮาสิลวกโดนมันก็บ่เละ โอ้แซ่บแฮง พลอยแม่เออแซ่บ ลูกชิ้นหมูพี่น้อง แซ่บแท้ น้ำไหนก็ได้ มาเด้อพี่น้องเอิ้นยากเอาพวกแก สบายดีกันทุกผู้ทุกคนมาจากคอยถามหรือยัง ขี้ลืม เนี่ยมานั่งกินเป็นหมู่กันกับข่อยนี่นะจังแซ่บนั่งกินน้ำกันแซ่บ นั่งกินไปเว้ากันไปเนาะแซ่บพี่น้องเอ้ย ดู เปีย เปียค่ะ กระดูกไหมอร่อย อันเฮ็ดอันก๋วยเตี๋ยวกระดูกหมูต้มเปียๆด้วยจ้ะมันจะได้กินแซ่บ ไป กรุงเทพว่าไปเที่ยวก็ไปพักอยู่โรงแรมอัน วินเซอร์สวีทเนี่ย ซอย20ไหมจ้ะ ซอย20สุขุมวิทนะ ตรงปากทางเพิ่นสิมีร้านขายก๋วยเตี๋ยวเนาะ มันก็ไปสั่งเพิ่นกิน พิเศษ50 บาทพิเศษได้ตั้งหลาย50 บาทแล้วก็ค่อยขอกระดูกหมูเพิ่นนำเพิ่นก็ใจดีเพิ่นให้ข่อยไหมให้ข่อยตั้ง2 อัน อันใหญ่ๆโอ้ข่อยดูดกินแซ่บพี่น้องเอ้ยแซ่บ เพิ่นสิมีมะระนำเด้ มะระ ใส่เขาแซ่บ ก๋วยเตี๋ยว ข่อยกับพ่อใหญ่มากินก๋วยเตี๋ยว พ่อใหญ่ยังมักคัก ข่อยว่าข่อยมักแล้วพ่อใหญ่มักเขาก็ข่อย พ่อใหญ่สดกินน้ำมื้อเลยเด้พ่อใหญ่ เพิ่นมัก ตอนนี้ก็กำลังทยอยตอบคอมเมนต์อยู่เด้อจ้ะเด้อ ตอบสายจะได้ก่อนเด้อจ้ะเด้อค่อยไปเที่ยวหมอก็มา สิไล่ตอบเมื่อสุคนนะจ้ะหักสุขุสุคนทอกันเดี๋ยวสิเว้าของเงินของอีกคนนึงตอบของข่อยคือบ่ตอบยายไปสิว่าอีกหลายมันบ่ละจ้ะตอบอยู่จ้ะตอบอยู่จ้ะ ทั้งที่ตอบซ่าเพราะหยังบ่ไล่ตอบแม่จ้ะเพราะมันหลายค่ะหลายอีหลีกองถ่วมหัวข่อยเลยพี่น้อง เจ้าข่อยสิตอบทันพวกเจ้าบ่อย่าด่าข่อยเด้อจ้ะเด้อหักข่อยไว้ ไปเที่ยวกับม่วนม่วนพี่น้อง มักไปเที่ยว มันบ่ม่วนหม่องรอขึ้นเคียงกับนั่งเคียงโดนเนี่ยบ่ม่วนพี่น้อง ขาไปคือกันเด้ขาไปไปรอเครื่องอยู่อั่นเมลเบิร์นแล้วไปรอเครื่องอยู่กัวลาลัมเปอร์พุ่นน่ะซัวสิเช็คอินเช็คเอาท์อยู่ สนามบินเมืองไทยเฮาอีกซัวสินั่งแท็กซี่ไปหม้องพักอีกโอ้พี่น้องเอ้ยเมียแอแล่ทั้งขาไปขากลับ เวลาเที่ยวม่วนเด้พี่น้องแต่เวลาเฮาขึ้นเคียงเฮารอรถเฮามันแฮ่งขึ้นแท็กซี่อยู่กรุงเทพพี่น้องเอ้ยรถติดกรุงเทพรถติดคักติดแน่โอ้ยเงิดหลาย เราก็เข้าปากแล้ว อ้ากว้างๆปากอ่ะ อ้าบ่กว้างมันเข้าบ่ได้ นี่พี่น้อง กรุงเทพนี่รถหลายพี่น้องหลายคักแล้วก็ติด แถวสุขุมวิทแห่งติดค่ะแถวใดก็ติด ติดสุดแถวเลย ถามมัน พี่แท็กซี่เพิ่นว่า ทั้งพี่ทั้งลุงน่ะเนาะพอขึ้นแท็กซี่หลายคันทั้งอ้ายทั้งน้องทั้งหยังก็ว่ากันไปว่า ถามว่าพวกเจ้าเบื่อบ่จ้าขับแท็กซี่รถมันติดปานนี้ป่ะ ก็ ตอนแรกก็เบื่อว่าซั่นน่ะตอนแรกก็รำคาญหงุดหงิดซั่นเพราะเดี๋ยวนี้มันชินแล้วว่าซั่นว่ามันชินแล้วเพิ่นก็ว่าชินแล้วจักสิไปเฮ็ดงานอีหยังคันบ่ขับแท็กซี่บ่ล่ะจ้ะ แท็กซี่มันอิสระเนาะผู้ลางคนเป็นแท็กซี่ของเพิ่นเองก็มีจังซี่น่ะเพิ่นซื้อเอาข้อยก็บ่ฮู้คือกัน เพิ่นก็บอกมาผู้ลางคนเพิ่นก็เป็นแท็กซี่เช่าแท็กซี่ของบริษัทบางคนก็แท็กซี่เพิ่นเองสินะเพิ่นว่า ขับแท็กซี่มันก็จักสิไปเฮ็ดงานหยังเพิ่นว่าเนาะมันก็อดเอาทนเอามันก็ เฮ็ดซุมื้อซุเว็นมันก็ชินไปเองเพิ่นว่ารถติดอีหลีพี่น้อง ข้อยคิดว่าข้อยย่างยังเร็วกว่า